ทีมงานแผ่ข้าวจอดเติมน้ำมันปั๊ม ปตท. ศรีบุญเรือง
หมู่มานอน
กำลังจะฮอดหม่องแล้ว
แข็งแรง
เอา สาธุ เอาวางเลยเนาะคุณแม่นะ เอา สาธุแม่ เอา สาธุ สาธุเด้อ
โอ้ย
กินข้าวนำทาง กินข้าวนำทาง
ผมอ่านพระพรชัย สมหัวใจของข่อย อยากเอาเงินมาแจกหวานเบิ่ง
โอ้ ปั้นข้าวจี่
มันแสนกันดาร เงินบ่มีหานี่สิแถมให้ตั้งแต่พอ ให้อุทานหลายอันน้อยให้บุญนำอยู่สอง โอ้ สุขคนดอกกันแก้ว
ไป
น่าไปแท้
เอาข้างหน้ากำลังตรวจจัด
เบิดก่อนนี่นี่
แม่นอยู่ ฟ้าวคือหยังได้แล้วนี่ เยโน จันตันติอายุ พลัง พักสันเพล พักกินเพล บ้านหินตลาด
รุ่นนี้แม่เฮ็ดปลาแดกงามกว่านี้ นี่เดียวก็เฮ็ดปลาแดกงามกว่านี้ ต้องไปเฮ็ดปลาแดก เอาพระอาจารย์เว้าโทรศัพท์
ปลาแดกบอง
เพิ่นถ่ายรูปเจ้าแม่เจ้า
แล้วก็ลืมแม่ ข้อยก็ว่าข้อยเฮ็ดปลาแดกงามกว่านี้เนาะ อีหลีป่าข้อย เอาตัวใดข้อยแพ้ เอาข้อยแพ้ตัวที่สวยเลย
โอ้ ก็ได้ปลาคดแอวมัดดีแท้ โอ้ แซ่บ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  ต้มปลา แซ่บคุณแม่ ต้มปลา ลาบปลา แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บๆ
มีแต่พวกงาม
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
อาจารย์คันบ่นั่นไปบ้านศรีบัวทองบ่ คันบ่ไปก็อยู่นี่ล่ะ
บ้านศรีบัวทองมันอยู่ในเนาะ
สุดนั่นล่ะ
มันต้องไปเอามาเด้เนาะ
ครับ
มันต้องเอาสีบัวทองออกมาโคก
สีบัวทองก็บ่ไกลเด้อนะนั่ง
บ่ไกลดอก เดี๋ยวสีบัวทองออกมาโนนสะอาดก็ไล่ลงขึ้นไล่
เออ รถพ่วนอยู่ บ้านกุดดุกนี่ก็
เรามีห้วยบงอีกนะคะ เพียงไปห้วยบงอีก ห้วยบงออกบางพูดบางแค่
เอาเจ้าโทรหาเราเด้อ พวกข้อยก็สิ
สามตำบลหลายอาจารย์
เอาตำบลเนาะพอเนาะ
นั่งกว่า
บ่รู้เด้
เออ
โนนสะอาด
จะโทรใส่เราเอา
ศรีบุญเรืองสุดท้าย
เออ
ศรีบุญเรืองบ้าน
ค่ำพอดีแล้วพ่อ สูดลงไปพุ่น
อยู่เรื่องในบ้าน อยู่ละบ้าน อยู่ดอกกล้วยนะ
บรรยากาศ บรรยากาศ กินข้าว โอ้ ขนมเส้นไหม กินกับตำบักหุ่ง ปนดศิลป์
ผมว่ามันพุ่งเดียวเดียว หอดปันสลัดครับ
ดี ปนดอ่ะ
ครับ บ่กล้าขี่นั่นหรอก
เอ้า เป็นหยัง
หอดบ่ เรานาอย่างเดียว
มื้อนี้มันเช้านั่นแล้ว บ่ไลฟ์สดดอก ไลฟ์บ่สด
เอามีดค่ะ เจ้าคุณปิดนั่นนะคุณ ปิดแก้วนั่นน่ะ
เป็นจั่งใด
แม่เบี้ยงแล้วเป็นสองที่ต้องใจอยู่
ฮะ ห่วงอีหยัง ห่วงอีหยังในบ้าน
บ้านก็ว่าบ่มีหยัง
ผู้เฒ่าบ่ อ๋อ เอากัดแม่นำรถกับข้าวก็ได้ตัว
เออ นั่นแม่เบี้ยง
เออ แม่น แม่เบี้ยงแม่ เอามีหม่องนั่งบ่ล่ะ
มี ก็สิไปแท้ๆ สิแม่นสิบ่มี
ลงหม่องหม้อต้มมันปลานิลว่างบ่คะ
มันมีอยู่ดอก มันเบิดอยู่ดอก
เพราะคันเป็นห่วงเพิ่น เขาก็ไปตัวเนาะ
มันจะบ่ได้ห่วง
คนหมู่รุ่นสิบ่ปากกับหม้อ
บ้า
กินข้าวแล้ว พักซะก่อน บรรยากาศ นี่ฝ่ายนี่รถหกล้อ อันนี้หกล้อ แล้วก็คนมาเกือบ 100 กว่าคน 100 คน ห่อบ่ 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 อ้าว ห่อไว้ แต่หลวงพ่อ แต่หลวงพ่อยังห่อเนาะ แม่น หลวงพ่อตัวนี้ รถหลวงพ่อตัวนี้
โอ้ คืองามแท้หลวงพ่อ หลวงพ่อออกมาก็คือ
เสียงอีหยัง เสียงปนดศิลป์บ่ เจ้าเอารถเติมลมใส่ก็ได้บ่ เอาคือดีแท้ คือดีแท้ดอก โอ้ มัน โอ้
60 เลย
เฮ็ดซี่ก็ได้บ่ อ๋อ เอามาใส่ อ๋อ แบตเตอรี่ แต่เขาโฆษณาในติ๊กต็อก
55 พอ 55 พอแล้ว
เออ คือดีแต่ว่า
รถเอาสากไผมาแม่ลูก บ่ทันฮู้สาก บ่ฮู้ว่าสากไผ บ่ทันฮู้
บ่สากเฮานั่นละ อันนี้
กินแต่ข้าวเหนียว ปกติเราเป็นคนกินข้าวเจ้า บัดนี้น้ำตาลบ่ลด แต่ว่าบ่กินข้าวเหนียว บ่กินข้าวเจ้า
เอามันบ่วินบ่เวียงก็สิไป
บ่เป็นหยัง บ่มีอาการหยัง
แต่ว่าหมอให้ไปหาหมอ
จ้า เพราะว่ามันบ่ลด
โอ้
ลดบ่ครับ จังซี่
บางเทื่อเพิ่นก็ปรับยาให้ใหม่
อ๋อ
เมื่อใดว่างก็มาคือเก่า
ไปเด้อ ผู้ใดมักหมอ พระอาจารย์นี่ห้ามป่วย ห้ามไข้ ห้ามตาย
ห้ามลา ห้ามเยี่ยม
ผู้ใดเป็นหยังก็ได้ แต่ว่า <laughs> เจ้าอาวาสนี่ห้ามติงคิง
มันลอยไกลเด้ มันลอยไกล ลอยผ่าน ลอยผ่านบ้านเลย
มาบอกบุญยายบ้านโนนภูทอง
ฟังก่อนเนาะ คำก่อน ฉันสิขออวยพรให้ท่านฟังเมื่อใจร้อน ร้อนมาไม่
เอาแม่
จิตใจบอกคือ
มาแต่ไสน้อย
บ้านท่าลาดแม่
บ้านท่าลาด
บ้านท่าลาด ตำบลหนองเรือพุ้นน่ะ โนนสัง เขื่อนอุบลรัตน์พุ้นละ
มาจากเชียงพุ้นละจ้ะ
แม่น
ทางบ้านสว่างนี่บ่
แม่นแม่ บ้านสว่าง บ้าน
ค่ะ ไป ไปกับหลวงปู่
เออ นั่นล่ะ โอ้ เอาบุญฉลองโบสถ์นะแม่เด้อ
ฉลองโบสถ์สิ เอ้า โบสถ์อันหลังนั่นบ้านผู้ขาได้ไปเห็นอยู่ติ
ที่บ้านท่าลาด
บ้านท่าลาด
โอ้
ตอนไปเพิ่นกำลังสร้าง
เอ้า คุณแม่ไปหยัง
ฮะ
ไปอันไหน
หลวงปู่พงษ์ตั้งพาไป
โอ้ หลวงปู่เฒ่าอันที่
หลวงปู่เฒ่าแล้ว
เออ
เห็นว่าออกคำเพิ่น
อ๋อ
สิแม่นโบสถ์หลังนั่นแหละเนาะ
เออ โบสถ์หลังนั่นล่ะ สิฉลองแล้วเด้แม่บัดนี้
เฮ็ดได้ผู้ข้าสิมีวาสนาได้ไป
เออ ไปเอาบุญนำกันเด้อ เออ
อันโบสถ์หลังนี้ข้อยไปเฮ็ดกับหลวงปู่คงอยู่
เออ
บ้านท่าลาด
เอา สาธุแม่ สาธุ อันคุณแม่ใส่ในซองกันเด้อ
เนี่ย บุญหลายแต่ผู้ข้าได้ซ้ำโบสถ์ซ้ำอ่ะ ไปถามหลวงปู่อยู่แล้วสิพาไปบ่
เออ
ฉลองมื้อใดเจ้าค่ะ
วันที่ 4 ฮอดวันที่
ที่ 4 เดือนใด
ที่ 4 กุมภาแม่ แม่น
หลังปีใหม่
แม่น หลังปีใหม่ ใส่ซองนะคุณแม่ ใส่ในถุงอะเนาะ เออ บ่มีข้าวบ่เป็นหยังคุณแม่ สาธุ
เอาอันไว้หั้นแน่ เตรียมไว้
เอา สาธุ
พากันไปเลียอยู่กับไปส่งกับหลวง
โอ้ เออ นั่นล่ะ อ่านเบิ่งกำหนดการเนี่ยนะแม่เด้อ ไปเที่ยวบุญเที่ยวงาน ไปเอาบุญ เออ เอา สาธุ เอา สาธุเนาะแม่เนาะ สาธุ เออ โอ้ เขาเจ้าเพาะโม่โฮมนำ โอ้ คือได้คักเลย หมอลำมาแล้ว พักก่อน พักก่อน เฮาจักชั่วโมงก่อน โอ้ย ตลาดน้อยๆ ก็ให้ พักจักชั่วโมงก่อนเฮา แต่ว่าคนเข้าบ้านจังแผ่ก็ได้ดอก บ้านนี้บ้านเดียวกันเหลือกินคักแล้วเนี่ย บ้านนี้บ้านใหญ่
เพิ่นเอาแม่ค้าเพิ่นว่าไปนำแน่ว่าซั่น รถก็นะ
โอ้ ฝรั่งขายไอติม
ไอติม ไอติมตัวนี้
โอ้ พ่อค้า ตลาดพอ
ต้องครบแล้ว ต้องครบแล้ว
เดือนกุมภา ไอติม ไอติม เดี๋ยว อะไรจักบาท ฮะ อันละ 10 บาท เอา <laughs>
เนี่ยเอา
หมด หมดเลย เออ มันบ่มีแนวตัก มันเป็นไม้ไหม ห่วย นับบ่ได้ดอก เอาไปแจกโลด
แว่เวอไงแว่พี่บันทีทานเอ อันสถานที่นี้เปรียบเหมือนทูตเมืองสวรรค์เอ
เป็นไง ได้เข้าทางซอยพุ่นนะแม่
สัปปุริสาเกิดซึ่งตระกูลก็จริง ใช่และจริงใหญ่น้อย มาฟังข้อยผู้กล่าวก่อนแน่ อย่าสะเฝ้าเดือดร้อน ฟังก่อนเนาะกำก่อน ฉันสิขออวยพรให้ท่านฟังอย่าใจร้อนละ ร้อนว่ามาเห็นหน้าจิตใจบอกคือเก่า มาเห็นหน้าพวกหมู่เจ้า
ได้ก่อ
หรือว่าพี่น้องก็มีเวลาไปนะครับผม สันฟ้าศรัทธาเจ้าที่เป็นทาน บ้านทลาด ตำบลหนองเรือนะครับผม อำเภอโนนสัง คุณหม่องปลาหลายๆ พุ้นละ